สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อก่อนนะครับเนาะ ด่ากันจะเป็นจะตาย จนได้ฟ้องร้องกัน วันที่ออกรายการน่ะ ยังพูดอะไรครับ ปรมาจารย์โซเชียล นักสืบทางด้านโซเชียล สืบไปสืบมาจนเป็นคดีความกัน คือบ่บอกพิธีกรแน่ ฮะ ตอนนี้ก็เป็นคดีความกันอยู่นะ ยิ้มให้กันอยู่บ่ มื้อนั้นคือจั่งใดครับ
บ่ได้แนมหน้ากันเด้ล่ะ
บ่ได้แนมหน้ากันเด้บัดนี้ แต่ว่าอยากพ่อว่อแพ่แว่อยากขึ้นไปนำเขาครับ อยากดังเด้ อยากมายุ่งนำเขาครับ อยากเป็นตัวเด่น อยากเป็นตัวดัง โอ้ย นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ
วันไหนที่
นะครับ ใช่ไหมล่ะ
วันไหนที่แม่ของมึงได้ตกเป็นจำเลยนะ มึงก็เอาช่อดอกไม้แบบพิเศษของมึงไป <laughs> ไปแสดงความยินดีด้วยนะ
ไปแสดงความยินดีกับมันเด้อ มื้อศาลตัดสินเด้อ เอาช่อดอกไม้แบบพิเศษเด้อ เอาพวงหรีดเฮ็ดคือนั่นเด้อ เอาไปให้แม่มึงนี่เด้อ <laughs> แสดงความยินดีกับนางหยวกเน่านะ <laughs> ก็ไปพ่อว่อแพ่แว่อยู่ศาลบ่เด้อบัดนี้ ยินดีเด้อ ดอกหยังวะ ดอกหยังก็วะ กูก็งงแล้ว
ดอกหยังนี่มันว่า
จักดอกหยังก็เอาไปอวยพรให้กันเด้อ มื้อศาลตัดสินมื้อนั้นเด้อ <laughs> ก็ไปนั่งไลฟ์สดอยู่หน้าศาลหมดแล้วบัดนี้ ดอกไม้ไปด้วยเด้อบัดนี้นะ เอาใหญ่ๆกว่าหั้นอีกบัดนี้เด้อ มอบให้เป็นกำลังใจให้บัดนี้เด้อ เข้าใจบ่นะ มื้อศาลตัดสินเด้อ เข้าใจบ่ ให้แม่มึงนะ <laughs> นะ นะ อันเรื่องอันลูกบ้านน่ะ จักมันไผเด้ นี่ก็จักมันไผเด้อ <laughs> กูสิถ่าเบิ่งเด้อ กูสิถ่าเบิ่งเด้อ นะ ด่ากันไปด่ากันมาครับ ด่าจั่งใดครับ จนเป็นคดีความกันบัดนี้ ด่ากันจะเป็นปัวหีก็หมดเป็นแสนครับพี่น้องเอ้ย เอาแต่หม่องมันบาดนี้ <laughs> หีจนเป็นพื้นบัดนี้ โอ้ย ผัวอยากเซิงก็บ่ให้เซิง ผัวก็บ่ได้เซิงอีกบัดนี้ มึงก็ด่าก็โพดโพนะ ย้อนอยากเซิงแล้วเขาจะได้ปากันนั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวนี้โฆษณาหีแหละ
ฮะ
โฆษณาหอยไหม
โฆษณาหอย
หอยดี หอยมีราคา
บ่ <laughs> โอ้ โฆษณาหอย หอยดี หอยมีราคา <laughs> โอ้ ใช้งานหน่อยบ่ คือจั่งใด ช่วงล่างดีบ่ ผ่านการใช้งานน้อยก็โฆษณาแหน่แหมเฮ้ย <laughs> โอ้ เปิดกระโปรงเช็คช่วงล่างบ่ <laughs> โอ้ย หอยดีหอยมีราคาบ่ โอ้ย กูอายเด้เนาะ เดี๋ยวมาสร้างปัวคักแล้วบ่ ปัวดีเด้เนาะ พร้อมรบแล้วบ่ คือจั่งใด ฮะ พอสิได้ซ้อมแล้วบ่ คือจั่งใดนะ โอ้ย หีดีหีมีราคา <laughs> โอ้ กูยอมเลยนะครับ พี่น้อง FC รักษาดีแล้วบ่ นะ ฮะ อ๋อ บุ้มน้อย สวัสดีครับนะ สวัสดีครับนะ <laughs> หอยดีหอยมีราคานะ โอ้ ตายแล้ว
เป็นกำลังใจให้นะคะ บุ้มน้อย
เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ รอดู รอดู
เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะ
พรุ่งนี้เขาจะมาน่ะ รอดูอยู่ พรุ่งนี้นะมันจะมาหรือเปล่า อย่าเก่งแต่ปาก <laughs> ถ้ามานะมันก็ต้องมีนะครับนะ มันต้องมีหนังสงหนังสือมาหาเรานะ ได้ขี้คุย
มาแบบนะ จู่โจม
มาแบบไหนครับ มาในฐานะอะไร หน่วยงานอะไรไม่ทราบ
มาในฐานะให้ความรู้
มาให้ความรู้บ่ครับ โอ้ เขาก็พอฮู้จักอยู่ครับ เขาก็บ่ได้ปึกปานนั้น
มันมีเจ้าหน้าที่ออกมาให้ความรู้อยู่ตลอดตลอด
นะ ครับ ผมมาให้ความรู้ตลอดอยู่ครับนะ
ระดับด็อกเตอร์พุ้นนะ เขาสิมา
โอ้ ครับผม เอามาครับผมนะ หาดอกไม้ หาช่อดอกไม้ให้อยู่ครับผมนะ โอ้ นะ เอาก็เราก็ไม่ได้อันนั้นนะครับ ใครจะมาก็มา
ไม่ได้ต่อต้านอะไรนะ
เราไม่ได้ต่อต้านอะไรครับผมนะ จะอะไรนี่ ใครจะไปในที่ตรวจยึดระวังให้ดี <laughs> ไปโลดแล้วครับนะ ไปโลดเนาะ
ไม่ ไม่ เขาจะมาสามเหลี่ยมทองคำ
เขาจะมาสามเหลี่ยมทองคำนะ เขาก็จะให้มาอยู่นี่
ให้มันสว่างสว่างเนี่ยเนาะ
ให้มันจบมันสิ้นไงครับ มันรำคาญใจไงครับ พูดมานานแล้วน่ะ นะ รำคาญไงครับ จะมาวันไหน ให้มันจบให้มันสิ้นสักทีนี่นะ ไอ้คนที่มันทำคดีทำเรื่องทำราวนี่เอกสารก็ขึ้นไปสู่ศาลหมดแล้วไงครับนะ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างก็ตรงประทับวันที่เรียบร้อยนะ ถ้ามาแล้วถ้ากูไม่ผิดนะ กูบอกไว้เลย กูจะแจ้งความดำเนินคดีนะ อีหน้ากากมึงไม่มาใช่ไหม ถ้ามึงไม่มากูเรียกอีหมาเลยนะ <laughs> อีหมานะ อีนี่ก็คอนเทนต์ครับนะ อย่ามาโกหกนะครับ สาวกนะครับ โล้นกำมะลอนะครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้ก็หิวครับ พี่น้อง FC หิว ปรมาจารย์โซเชียลน่ะ เงิน 5,000 น่ะให้เขาหรือยังน่ะ จ่ายเขาเลยบ่
5,000 ก็บ่มีจ่าย
5,000 ก็บ่มีปัญญาจ่ายเขา โอ้ย นะครับ ยังมาดูถูกว่ากูห้องกู กูทุกข์กูยาก
ว่าห้องกู
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยกูบ่ได้เช่าเฮือนอยู่นะ เฮือนกูบ่ได้เช่าอยู่นะ ก้อนเมฆก็บ่ได้เช่าเขาอยู่นะ ค่าไฟยังติดอันดวงอาทิตย์ ค่าน้ำยังติดหนี้ดวงชะตา เนี่ย กูบ่ได้เข้ามาปลดหม้อจักเทื่อนะ นะครับนะ <laughs> บ้านกูไม่ได้เช่าเขาอยู่นะ
มึงอย่าหลบอยู่ในห้องแคบๆ โทรมๆ
โอ้ กูไม่มีหลบ กูน่ะไม่มีหลบครับผม ไม่มีหลบนะ กูไม่มีหลบ แล้วมึงก็ ถ้ามึงแน่จริงเอากับกูเลยนะ พรุ่งนี้เนี่ย เดี่ยวกับกูไหมล่ะ
กลางทางเลย
กลางทางดำเลย ห้ามกำปั้นหลอนใส่กำปั้นลอย มึงสิเอาบ่กับกูไป ถ้ามึงเก่งจริงพรุ่งนี้เอาไหม กำปั้นหลอนก็ปั้นหลอนเลยไป กูบ่ได้มีการตีมวยอะไรหรอกนะ <laughs> กำปั้น
นักหมอกนักมวย
กูบ่ได้เป็นนักมงนักมวยหยังเลยครับ ทางดำเลยนี่ไปนะ <laughs> กล้าบ่มื้ออื่นน่ะ ปั้นหลอนใส่กันเลยไป บ่มีไผเอาผิดไผ เอาบ่ กล้าบ่มื้ออื่น <laughs> เอาบ่มื้ออื่นนี่ได ปั้นหลอนใส่กันเลยไป มันสิส่ำใดคนนี่แหม กูมาตีพอบาทก็ได้ <laughs> อันข้อเคล็ดๆ นี่กูสิบัดให้ไป
ใช่บ่
มันเป็นจั่งใด มันคือกูก็หมั่นไส้แล้ว อันบัดคอนี่มันเป็นจั่งใด มันเคล็ดบ่ กูสิเอา <laughs> กูสิบัดให้นี่ มันเป็นจั่งใด มันเสียเส้นบ่ กูสิแก้ให้นี่มา กูสิรักษาให้ <laughs> กูสิรักษาให้ มึงแน่เอากูเลย มื้ออื่นนี่ทางดำนี่
บัดคอได้ แต่ห้ามแก้ขี้ดังเด้อ
ห้ามแก้ขี้ดัง มันเป็นจั่งใดนะครับ ตาสวดออกมา
กูย้าน
โอ้ย นะครับ พี่น้องเอฟซี ตาสวดมันนี่ขึ้นมันนี่
มึงบัดคอได้อยู่แต่ห้ามแก้ขี้ดังเด้อ
แก้ขี้ดัง
กูขี้เดียจ
ตาสวดขึ้นอีกบาดนี้ โอ้ <laughs> โอ้ย ตายนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ นะครับนะ ปรมาจารย์โซเชียลอีก โอ้ย ตายแล้วครับผมนะ คนเบิ่ง 120 50 <laughs> โอ้ แย่ๆ นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> อย่ามาเปรียบกับกูหรอกนะ
ไม่ ว่าอันยกย่องตัวเองเป็นปรมาจารย์นะ
โอ้ย แต่ว่าขี้คุยครับพี่น้องเอฟซี
เวลาการนำเสนอน่ะ มึงไม่รู้เหรอว่าอันไหนสมควรหรือไม่สมควรในการน่ะนำเสนอน่ะ ว่าสูบยาอยู่ต้วยต้วยอยู่ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น เขาเรียกตัวอย่างที่ไม่ดีนั่นน่ะ
โอ้ย
ออกสื่อน่ะ เออ เอ้า สิเว้าเลยว่า
เฮ็ดตายอะ
อ่ะ สิเว้าเลยว่าช่างตั้มกับสูบบุหรี่เหมือนกัน แต่ว่าไม่เคย
บ่เฮ็ดได้บัดนี้
ไม่เคยสูบออกสื่อนะเออ
บ่ บ่ มันเป็นไม่ดีพี่น้อง บุคลิกที่ไม่ดี
มึงเป็นปรมาจารย์แบบไหนวะ
ถ้าเราไม่ต้องทำให้ใครเห็นนะ แม้แต่เด็กเห็นเด็กอะไรมันไม่ดีนะ เราต้อง ถ้าเป็นปรมาจารย์โซเชียล เราต้องเสนอในทางที่มันดี
ต้องรู้สิว่าอันไหนควรไม่ควร
ควรไม่ควรเนาะ อันนี้ไม่รู้ควรอะไร โอ้ย พี่น้อง FC นะ มันน่าเกลียดนะ มันน่าเกลียดครับพี่น้อง FC นะ